สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 นะครับ เช้านี้ก็มาดูทุเรียนนะครับ อาจจะครบรอบใส่ปุ๋ยให้วันไหน รอบต่อไปจะเป็นปุ๋ยอะไร ที่จะใส่ให้ รอบที่ผ่านมาก็ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยชนิดไหนนะครับ ก็จะมาดูกัน มันก็เป็นวิธีการทำ ของแต่ละที่แต่ละสวนนะครับ ก็อาจจะมีวิธีการใส่ปุ๋ย การสลับปุ๋ย อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาดูว่า ผมจะใส่ปุ๋ยอะไรให้รอบต่อไปนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นการปลูกไว้เมื่อ วันที่ 26 ธันวาคม ปี 65 นะครับ 65 ก็ 66 67 68 ก็ประมาณ 2 ปีกว่า ยังไม่ถึง 3 ปีนะครับ ก็อาจจะโตไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เขามีปัญหาในเรื่องของสภาพดินนะครับ ผมก็มาปรับแก้ให้ ปรับแก้ให้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ตามคลิปที่นำเสนอไป นะครับ ตอนนี้ก็ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆเนาะ2 เมตรกว่าๆก็มียอดออกมาพอดีนะครับ มียอดออกมายอดโตนะครับ ยอดใหญ่ ปุ๋ยที่ใส่ให้ รอบที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นปุ๋ย เคมี ผมก็ใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอให้นะครับ ใส่ให้ไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม เดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7ก็น่าจะประมาณ 14 วันเนาะ14 วัน ก็อีกประมาณ 2-3 วันนะครับ อยู่ในห้วงนี้แหละนะครับ ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับ ก็จะเป็นการมาใส่ปุ๋ยให้อีกตัวหนึ่ง ปุ๋ยที่จะใส่ให้รอบต่อไปก็คือรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีก็เป็นสูตรไหนก็ได้นะครับ633 933 1233ก็ใส่ไปนะครับ ผมมี 12 33 ผมก็ใส่ให้เพราะว่าผมซื้อมาสแปร์ไว้หลายถุงนะครับ ก็ยังพอมี หญ้าก็ยาวพอดีนะครับ ก็ถือว่ายาวขึ้นมาพอสมควรอยู่ ก็ตัดหญ้าลงนะครับ ตัดหญ้าลงให้ต่ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ที่จะใส่ให้รอบนี้ นี่ครับทุเรียน จะเข้า 3 ปีเนาะ มันอาจจะโตไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะโตไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นทุเรียนที่อีสานนะครับ ปลูกที่อีสาน แล้วก็มีการปรับแก้ในเรื่องของโครงสร้างดินเนาะ ทีแรกก็อาจจะไม่ดีนะครับ ดินก็อาจจะไม่ได้ ตอนนี้ผมก็มาวัดดูเรื่อยๆนะครับ การวัดค่า pH ของดิน ก็ไม่เกิน 7 นะครับ ไม่เกิน 6.5 6.8 ไม่เกิน 7 เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 6 เนาะ อาจจะต่ำกว่า 6 ลงไปนิดหน่อย ก็ยังได้อยู่นะครับ 5.8 5.9 เนาะ ถ้าลงไป 5.5 ต่ำกว่านั้นนะครับ ต่ำกว่า 5.5 ก็ถือว่าเริ่มที่จะไม่ดีนะครับ ค่าความเป็นกรดเนาะ เป็นกรด ถ้าต่ำกว่า 5.5 ครับ ทุเรียน จะเข้า 3 ปี ช่วงนี้ก็ ทุเรียนก็ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็เป็นการแทงยอดดีเนาะ ก็เป็นการเข้าสู่ฤดูฝน ทุเรียนใหญ่แต่ละต้นก็ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ใบเขียวนะครับ เขียวเข้มดี นี่ครับ แต่ละต้น ก็เป็นการสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารไปเรื่อยๆ ต้นที่เคยติดดอกแล้วก็ เราก็จะทำให้ติดดอกรอบนี้นะครับ รอบต่อไป ลุ้นกันต่อไปนะครับ การปลูกทุเรียนที่อีสาน ต้นนี้ก็ปลูกไว้ใกล้ต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวก็ดกนะครับ แต่ละต้นนี่ดกมากเลย ลูกใหญ่ นะครับ ลูกใหญ่ลูกโตนะครับ เป็นมะนาวที่ตอนมาจากบ้าน ตอนมาจากต้นแม่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็มาโยงกิ่งนะใช้เชือกดึง เพราะว่ากิ่งนี้มันขึ้นมานะครับ มันขึ้นมา มาปิดทุเรียนนะครับ มันขึ้นมาถึงนี่เลย ผมก็ดึงไป ที่ยังไม่ตัดก็เพราะว่า ลูกเขาเยอะนะครับ ปล่อยให้ลูกโตก่อน เราเก็บลูกออกก่อนเราค่อยมาตัดกิ่งนี้ออกให้ ต่อไปก็คงจะต้องได้ตัดนะครับ หรือไม่ก็ได้ขุดออก ถ้าทุเรียนโตนะครับ ถ้าทุเรียนโตเนี่ย ก็ได้ขุดต้นมะนาวนี้ออก เพราะว่ามันใกล้กันเนาะ เราก็ มาปลูกไว้ตรงนี้ นะครับ มะนาว เป็นมะนาวแป้นเนาะมะนาวแป้น เปลือกบางนะครับ เปลือกบางเนี่ย เปลือกบางๆน้ำเยอะๆนะครับ ดกดีนะครับ ดกดีนะข้างในเนี่ย ลูกเต็มต้นเลยนะครับ เนี่ยครับทุเรียน เข้า3 ปี หญ้านะครับ ดูหญ้า ดูดิน ฝนก็ตกมานะครับ ดินก็ชุ่มเนาะดินก็ชุ่ม ครับ จะให้ดูดิน เนี่ยมีไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน นี่ครับไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนเริ่มมีนะครับ มันก็มีอยู่ตลอดนะครับไส้เดือน ไม่ใช่เริ่มมีนะครับ ที่โคกทุเรียนเนี่ย โคกทุเรียนที่ผมทำแบบนี้นะครับ มีไส้เดือนตลอดนะครับ เพราะว่าเรารักษาหญ้าเนาะรักษาหญ้า แล้วก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีมันก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับกับทุเรียนกับไส้เดือน เพราะว่าเราใส่ไม่เยอะนะครับ เราใส่ไม่เยอะ ส่วนมากเป็นปุ๋ย หลัก ปุ๋ยหลักก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ย อินทรีย์เคมีเราก็สลับให้เหมือนกันนะครับ สลับให้เหมือนกัน แต่เราไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เยอะเหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยเคมีเหมือนกันก็ใส่พอกระตุ้นนะครับ ใส่พอกระตุ้นเนี่ยใส่บาง ก็คือบางๆนะครับโรยบางๆเนี่ยตรงปลายใบตกเนี่ยนะครับโรยออกมานิดหน่อย นะครับสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ คลิปยาวมาแล้วครับ8 นาทีกว่า ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ